สวัสดีครับ ผมโชดกจาก jobnowhcn ดอท คอม นะครับ กับรายการตอนใหม่ The Unpacked Series Unpacked Series นะครับ จะเป็นรายการที่เราจะทำคู่ขนานไปกับรายการ สาม อย่างที่ต่างกัน ก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่เราปรับเปลี่ยนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของรายการ ซึ่งก็จะเน้นเนื้อหาในเชิงลึก แล้วเราก็จะหยิบนะครับ ซอยตอนย่อย ๆ เนี่ยออกมาเล่าในประเด็นหรือมุมมองต่าง ๆ โดยจะทำเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะยาวหน่อย แล้วก็เราจะปรับเปลี่ยนตั้งแต่หนึ่งรูปแบบของการตัดต่อนะครับ มีการเปลี่ยนเพลงประกอบอย่างที่เราได้ยินตอนนี้ โดยในซีรีส์แรกที่เราตั้งใจจะคุยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ หรือว่า พี ดี พี เอ ซึ่งเป็น hot issue เลยนะครับ แล้วเรายังเห็นว่ามีหลายหน่วยงานเนี่ยที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มขยับขยายในเรื่องพวกนี้ ซึ่งเราก็คิดว่าเป็นประโยชน์ที่เราจะได้เริ่มพูดคุยกันเรื่องนี้อย่างจริงจัง เพื่อที่จะเสริมความเข้าใจในมุมมองอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นไปด้วย และพบกับรายการใหม่ The Unpacked Series ของเราได้ ซึ่งจะออกอากาศเร็วๆนี้ สวัสดีครับ